นี่คือบริเวณโดยรอบพี่น้องครับ ยางเลาะกำแพงเบื้องก้อนครับ เรือที่ป้อมมหาการครับป้อมพระสุเมนครับถนน นี่ครับป้อมมหาการและกำแพงพระนครบริเวณด้านหน้า นี่เข้ามาสวยงามมากข้างในนะครับ วันนี้พายางเลาะเบื้องป้อมมหาการ นี่ครับ จะเป็นทางเลาะนี่คือป้อมมหาการ สวัสดีและก็สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ พบกับเส้นใจผู้ไทยพาเลาะคือเก้าและเหมือนเดิมพี่น้องผม นี่คือ ป้อมมหาการครับพี่น้องครับ นี่ครับป้อมมหาการ เปิดคลิปที่ป้อมมหาการ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้า ยางเลาะเบิ้งนะครับ ยางเลาะเบิ้ง ยางเลาะส้มภาพบรรยากาศ ป้อมมหาการนะพี่น้องครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ เก้าแก่อีบองหนึ่ง ของกรุงรัตนโกสินทร์นะพี่น้องครับ นี่เป็นกำแพงเมืองแล้วก็เป็นป้อมมหาการเป็นป้อม รักษาเมืองครับ มีปืนใหญ่เนี่ย แล้วก็จะเป็นทั้งเทิงก็จะเป็น บอง ดูเวทงามเนาะครับ อันป้องน้อยๆก็เป็นป้องเยี่ยม ป้องซอดปืนน้อย บริเวณรอบข้างนี่จะเป็นปืนใหญ่พี่น้องครับ สุดยอดพี่น้องผม นี่บริเวณรอบข้างนี่ครับ นี่บริเวณรอบข้าง จะเป็นท่าเรือครับ ท่าเรือผ่านฟ้า ผ่านฟ้าลีลาศนะฮะจะเป็นทรงโซนนี้ครับ ถนนราชดำเนินพี่น้องครับ ไปย่างเข้าไปเบื้องทางในครับ นี่คือบริเวณโดยรอบพี่น้องครับ นี่ ข้างในจะเป็นโซนสาธารณะ เดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะกำแพงเบื้องก้อนครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ที่ กำแพงนะฮะเนี่ย ป้อมมหาการครับ เนี่ยบริเวณนี้จะเป็น ด้านหน้าพี่น้องครับ พาพี่น้องย่างเลาะเบื้องด้านหน้าครับ นี่ ปืนใหญ่พี่น้อง อ่ะย่างไปทางในครับ คือบริเวณรอบข้างครับ โซนนี้จะเป็นถนนมหาชัยพี่น้องครับ นี่จะเป็นกำแพงยาวไปปูนเลยครับ แต่ก้อนก็จะเป็นกำแพงยาวอ้อมพระนครเลยครับโซนทางผลจะเป็น โซนที่เป็นกำแพงครับ ก็จะเหลือที่ป้อมมหากาฬกับป้อม พระสุเมรุครับถนนพระอาทิตย์ทางโน้นนะครับ นี่ครับป้อมมหากาฬและกำแพงพระนครนะฮะ สร้างเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าแล้วเสร็จในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว บูรณะปฏิสังขรณ์กรมศิลปากรด้วยความร่วมมือจากกรุงเทพมหานคร นะครับ เนื่องในงาน สมโภชรัตนโกสินทร์สองร้อยปีพุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ นี่ครับ จะเป็นบริเวณด้านหน้าพี่น้องครับนี่เข้ามาจะเป็นโซนสาธารณะครับ ผมได้จัดตกแต่งอย่างสวยงามเลยครับ นี่ครับ นี่คือบริเวณด้านในครับ ด้านหลังกำแพง ก็จะมี โซนสาธารณะพี่น้องครับ นี่เอาเข้ามาทางในแล้วครับ วันนี้พาย้างเลาะเบื้องป้อมมหากาฬนะพี่น้องครับ เป็นสถานที่โบราณอีบองหนึ่งครับของกรุงเทพมหานคร หรือว่ากรุงรัตนโกสินทร์นะพี่น้อง นี่ครับ เก่าแก่เป็นบูรณะมากสวยงามขนาดพี่น้องครับ บูรณะไม่ท่าสีไม่ฮะ นี่จะเป็นแผ่นพังเบาะพี่น้องเลย นี่ครับ นี่จะเป็นแผ่นพังเบาะนี่คือป้อมมหากาฬครับ วัดราชนัดดา วัดโลหะปราสาท แผนผังนะฮะวัดสะเกตอยู่ฝั่งทางนี้ครับวัดสะเกต วัดภูเขาทอง ถ้าผ่านฟ้าลีลาศอยู่ทางนี้คือแผนผังพี่น้องครับ บริเวณด้านข้างด้านหน้าพี่น้องครับ นะ เอาก็เลาะเบิ้งโซนสาธารณะสักหน่อยครับ นี่คือบริเวณด้านในครับ เป็นจัดแต่ง ต้นหมอกต้นไม้ ประดับประดา สวยงามพี่น้องผม นี่ฮะ ยาวแบบนี้ก็จะเป็นกำแพงนี่ฮะ ล้มลื้นพี่น้องเลยจะมีเจ้าหน้าที่ดูแล นี่ครับ สวยงามพี่น้องเลย ล้มลื้นขนาดครับ วันนี้ไม่ได้ไปย่างเลาะตะลงตลาดก็ มา ย่างเลาะไอ้ เบื้องสถานที่โบราณ ย่างเลาะ พระนครพี่น้องครับ นี่ครับ ภาพมุมกว้างพี่น้อง จะเป็นแดดกับเจ้าฮ้อนแต่จะน้อยได้พี่น้องเลยมัน ต้นปอกต้นโพพี่น้องเอ้ย บริเวณรอบกำแพงครับ กำแพงที่ยังเหลืออยู่นะฮะ จัดต้นไม้ได้สวยงามขนาดพี่น้องเลย นี่ครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแล ตลอด หน้าบรรยุทธ์เพิ่งจะไม่หยุดครับ เอาไว้ให้ประชาชนมานั่งพักผ่อนนะฮะ ลมลื่นเย็นสบายพี่น้องเลย เอามาไว้ให้พนัก ประชาชนออกกำลังกายครับ นี่พี่น้องครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลรดน้ำต้นไม้ ลมลื่นเย็นจ้อยๆเลยพี่น้องเลย มีเสียงนกเสียงกาฮ้องอากอากเลย ครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอปิดคลิปไว้สักนี้ครับผมพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมกล่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม